สวัสดีนะครับผมแขกมีเกียรติแขกผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับอยู่ในรายการ WinrockeR Channel เดี๋ยววันนี้นะครับผมกับฟิลนะครับผมจะมาเป็น The Flash นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหลายๆ map กันด้วยมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ map ปัญญาอ่อนทั้งหมดกี่ map นะครับผมก่อนอื่นนะครับคนดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วใครที่เพิ่งโหลดเข้ามาดูนะครับผมคลิปใหม่ลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นใครได้เป็นแรกรับไปเลย20 Robux ส่วนล่าสุดทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับผมเวลาตอน1ทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดแล้วก็ใครที่อยากได้หมวกบนหัวผมสวยๆนะครับผมสามารถไปสั่งเสื้อได้เลยนะครับ15ตัวแรกนะคุณจะได้โค้ดอันนี้เลยนะครับผมยังไงฝากกันไว้ด้วยเด้อในไลน์นะครับผม @wkcc นะครับผมทักมาเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นนะครับผมใครทักมาขอโลเท่ากับพ่อมึงตาความสนุกในคลิปนี้จะเป็นยังไงฟิล
ว่ายังไง
โอ้ยตัวสั่นเลยอยากวิ่งอยากวิ่ง
<laughs>
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไป โอ้ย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 โหเจอโก มารุชอบคิดถึง Robux คิดถึงมารุนะครับ บอกมาจาก WinRocker ด้วยนะฟิล
What's up?
มึงอยากไปประเทศอะไรวะ
นิวซีแลนด์
เอากูจะเขียนว่านิว
นิวซีแลนด์มีจิงโจ้
โอ้ยนิวซีแลนด์สวยอันนั้นมันออสเตรเลียหรือเปล่าวะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่จะลงไปที่นิวซีแลนด์ก่อน
จัดไป
กูลงไปตรงนี้เลยที่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ยชนบทบ้านเขาแม่งดูดีกว่าบ้านกูอีกเฮ้ยหมานิวซีแลนด์
เฮ้ย
ถังขยะนิวซีแลนด์
เฮ้ยมาของไทยเลยว่าไปแล้ว
อุ้ย peak ที่สุดเลยนั่นผีนิวซีแลนด์
<laughs>
เซิร์ฟไปแล้ว <laughs> นิวซีแลนด์
คนนิวซีแลนด์รถสวย
โอ้ยแม่งขับรถเลโก้กูเข้าเลยโอ้ยมันคือ map อะไรวะเนี่ย showcase ปะเนี่ย restaurant employee พี่กลายเป็นพี่จะเป็นตำรวจแล้ว
เป็น เอ้ยพี่เป็นตำรวจเอ้ยมีอาชีพให้เลือกด้วยเหรอเอ้ย
โอ้ยกูเป็น taxi driver เลย
<laughs> โอ้ยตอนนี้ฟิลเป็นไอตัวล่องหนอยู่
โอ้ย
<laughs> ไม่โหลดอะไรเลย
พี่ล่องหนอยู่ที่ไหน
<laughs> นั่นแหละปัญหา
โอ้โห งมเข็มในนิวซีแลนด์
ในมหาสมุทร
โอ้ยนี่สุดขอบนิวซีแลนด์นี่นิวซีแลนด์เขามีขอบด้วย
โอ้ย
โอ้ยเหมือนญี่ปุ่นเลยว่ะฟิลตรงเนี้ย
อ้าวเราไม่ได้ไปเที่ยวนิวซีแลนด์อ่ะ
ไม่ใช่ละนี่คือ
กด H มาบีบแต่
<laughs> เนี่ยกูเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยน้องโอเคปิดไฟเลี้ยวครับโอ้ย map เขาทำดีนะเนี่ยนั่นคือฟิลหรือเปล่า
โอ้ย ผมคิดว่าใช่ทั้งแบบนี้มีอยู่3 คน
โอ้ยฟิลรู้หรือเปล่าว่าหมวกที่พี่ใส่เนี่ยนะมันเป็นโค้ทที่ได้มาจากเสื้อ WinRocker เลยนะ
โอ้ my god เสื้อตัวไหนเนี่ยพี่อยากได้บ้าง
โอ้ยมันเป็นเสื้อที่ฟิลกำลังใส่อยู่เลยแต่ว่าไม่ใช่เสื้อ8บิตแบบนั้นนะแต่มันจะเป็นเสื้อลายนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โห สามารถทักไปซื้อกันได้เลยนะครับที่ Line @official นะครับเพียงพิมพ์ว่า @wkcc แล้วก็ add เพื่อนไปเลยนะครับสามารถสั่งซื้อเสื้อได้เลยถ้ามาขอซื้อ Robux เท่ากับพ่อมึงตายอันนี้บ้านคนนะฟิลพี่
เฮ้ย
จะงัดเพราะว่าตอนนี้พี่เป็นตำรวจแล้วพี่เปลี่ยนเป็นตำรวจแล้ว
เอาดิ <laughs> เป็นตำรวจโรงการมาทุกคนได้อะ
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้ว่ะเขาไม่ให้ตำรวจเข้าว่ะ
บ้านนี้ห้ามตำรวจเข้า
<laughs>
<laughs> จริง
มันกดวิ่งไม่ได้
วิ่งได้ชิบค้าง วิ่ง
โอ้ยวิ่ง
เอาวิ่งไปไหนอะ
<laughs> ฟิลเลือกมาหนึ่งประเทศ
โปแลนด์โปแลนด์นี่น้อง
โอ้โหถนนในโปแลนด์ลงตรงไหนดีวะตรงนี้เลยน้องโอ้ยเหมือนนิวซีแลนด์เมื่อกี้เลยโอ้ย โปแลนด์ train crash โอ้ยรถไฟชนกันที่โปแลนด์น้องไปดิ visit 40,000นะครับแบบนี้ map จำลองการรถไฟชนกันนะครับรถไฟทิ่มกันมาแล้วน้องเอารถไฟนี่เหรอเฮ้ยนี่กูมาเพื่อดูรถไฟของเล่นชนกันเหรอวะเนี่ย
รถไฟปลอม
Impossible Throw Obby แบบนี้จะปัญญาอ่อนหรือไม่ไป
ปิดเพลงได้ถ้าแบบ
โอ้ยฟิลตัวเท่ดีนี่หว่า
โอ้ยต้องเป็นตัวฟิวบวมงี้วะ
เออ
<laughs> ก็บวมเลย
R6 เลย
อายุเลยดิแน่นอนเลยน้อง
อันนี้คืออะไรครับ เหยียบสีแดงเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
Look out the wall
ลูกเอาเดอะบอลดีเลย
โดนหลอกจำอีกแล้ว
จำ จำปุ๊บตายหมดเลย
มันไม่ให้เราจำว่ะ อ้าว
<laughs>
แม่งกวนตีนอ่ะ ล่วงไปเลยหายไปล่วงหล่นโอ้ยไปเลยเบคอน
ไปเลยเบคอนฉันเชื่อใจนาย เอ๊ะ
ฟิลล่วงหล่น ปีนเลยครับผมเอา
<laughs>
<laughs> โดนหลอกเฮ้ย
เนี่ย
เบคอนมันรอไปกับเราด้วยว่ะ
<laughs> มันก็ไม่อยากตาย โอเค มันมีกี่ด่านเนี่ยโอ้ใกล้เหมือนเราใกล้จะสุดแล้วนะ
กูออกเลยน้อง no talk no talk เดี๋ยวเราจะไปอันอื่นกันบ้างนะครับที่แบบเกี่ยวกับเป็นการ fighting นะ fighting พี่จะเขียนไปว่า fighting ปั๊บมาครับสำหรับ fighting นะครับมี map ให้เราเลือกกันเยอะแยะมากมายเลยแต่ที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือ Ice Spice ที่กำลังจะตีคนผิวสีคนนี้นะครับโอ้ย Ice Spice คือ map อะไรวะเนี่ย Buddy อะครับไปครับผม Buddy เอ้ยเป็นวูล์ฟเวอรีนป่ะวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เล็บโอ้โหเล็บมึงเอ้ยมันมาครับกู favorite เลยน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเข้ามาแล้วมันตบแล้วว่ะมากูใช้เนี่ยกูใช้เล็บนี่แหละกูใช้เล็บนี่แหละมึงเจอกูฟิล
ของฟิวยังไม่ขึ้นในจอยเลยออกมาแล้ว
โอ้ยอย่าตีกูไอ้เหี้ย อย่าตีโอ้ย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 มันลากกูไปตอบมันลากกูไปตอบอันนี้คือ
ไอ้สเปรย์พริกไทย
โอ้ยไปเอ้ยมีคนมามีคนมา โอ้ยดอลลาร์โดนกูตบเลยน้องเฮ้ยเหรอ มึงไม่พูดวะ
เอ้าไม่พูดไม่ได้อีก
อ้าวคนไทยนี่หว่า
ไปโดนลากมาตบช่วยด้วยมาตบที่ในบ้าน
ฟิลอยู่ที่ไหน โอ้ยนี่มันขี้โกงมันมีไม้น้องมันวิ่งยังไงวะทำไมพวกมันวิ่งได้ทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ
โอ้ยฟิวเจ็บหนัก ฟิวเจ็บหนัก
ฟิลไอ้หนูแฮมสเตอร์นี่มันตีพี่ไม่หยุด
โอ้ปล่อยนะ แบบนี้มีแต่คนไม่มีสติ
มันถึงสามารถมันมีของอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยแต่ทำไมกูถึงไม่มีอะไรเลยวะไอ้แมวนี่ก็จะตีกูอย่างเดียวเลยไม่คุยกับกูเลย
มันมีปืน game pass ด้วยวะ
มีปืนเลยเหรอ
ใช่ปืนไฟด้วย
ตรงไหน
นี่แหละ
โอ้ยไอซ์สไป
โคตรแพง
อุ้ย999 บักนะครับเราจะอ้าวมันไม่ให้กูซื้อว่ะหรือว่ากูสลบอยู่อ๋อมันลากกูออกมามันไม่ให้กูซื้อเอาอี
ฟิวแตก
อ๋อนี่ไง มาดูกันหน่อยว่ามันจะเจ๋งเก่งยังไงนะครับ
โอ้ไปโดนแมมลุมต่อย
ไม่เวนตายไส้โง่
เอ้ ยคาถาไฟ
กูมาแล้วกูของจริงด้วยมึงเจอกู ไอ้เวน
โอ้ยปืนไฟ
อย่าเข้าอย่าตามกูมานะ โอ้ยมาตบกูมาตบกู เอ้ยปืนไฟ reload ไม่ได้ฟิล ไฟหมด
แย่แล้ว
ไฟหมดแล้วต้องทำไงอะตายเหรอหรือมันน่าจะต้องไปเติมไหนไม่มีอะไรบอกผมเลยเอ้ยมาซื้อ
โอ้ย KFC
ไก่ได้ด้วย กูไม่ได้ต้องการไก่กูต้องการเชื้อเพลิงนี่
5 minutes later.
เฮ้ยพี่เกิดใหม่แล้วฟิลเฮ้ยแต่ปืนหายโอเคแป๊บนึงพี่จะเดินเข้าไปหาปืนตรงนี้อีกรอบนึง
โอ้ย ตรงนี้โคตร
อันนี้มันคือให้ทำอะไรนี่ ให้ซื้อใหม่เลยเหรอ
โอ้ย
โอ้ย map ปัญญาอ่อนออกเลยเฮ้ย The Fast Age of Hero มาเลยโอ้ยรูปสวยใครทำรูปแบบนี้ได้บอกผมด้วยนะครับผมจะจ้างมาทำรูปโปร map ผม โอ้น้ำเมืองแห่งใหญ่กรุง
เมืองแห่งใหญ่ที่มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่ก็แทม
ไวไลท์ขี้ไหลเลยเอ้ย พี่จะเอา super speed เลยเรียบร้อย equip เลยน้องมาเลยเติร์กไอ้นี่มันเป็นเติร์กเติร์กเติร์กเหรอเติร์กเหรอเติร์กเหรอเติร์กเติร์กเหรอ
โคตรใหญ่เลย
ตายซะมา
แต่พี่เป็นวายร้ายไม่ใช่เหรอทำไมพี่ทำร้ายเต๋อ
พี่เป็นฮีโร่แล้ว
โอ้ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โอ้มันยิงกู มันยิงกู เอ้ยเติร์กไอ้เติร์กชั่วไอ้เติร์กชั่วตายฮ่าฮ่าและผมก็ช่วยโลกใบนี้ไว้อีกครั้งพี่ไม่รู้โอ้โหมันยิงพี่โอ้เฮ้อโอ้เฮ้อ เฮ้ยกูต่อยมันไม่ได้ กูตาย เอา โอ้ยมันจับกูเฉยเลยมึงจับกูไหมวะไอ้ Stop hitting people แล้วมึงเฮียอะไรมาสั่งกูเวนเจอกันเวนเอ้ย โอ้ย มันบอกกูห้ามตีคนแล้วมึงตีกูไหมวะ
ไอ้ฝึกเกิดในถ้ำแบทแมน
เกิดในถ้ำแบทแมนเลยเหรอ
ใช่
เฮียทำบรูซเวน
โอ้ยออกตรงไหน
โอ้ยคนนี้มันตั้งเวลตั้ง76เลยเหรอ
โอ้ย
เจอ skill กูหน่อยเป็นไงโอ้ยมันจับกูมันจับกู
แมปมันดูแบบ เรามันเป็นไก่กา
แม่งจับกูจะปล่อยไอ้เลยมึงบ้าแล้วกูบินได้มึงจะปล่อยคนที่บินได้ตกจากตึกเหรอวะมึงฝันอะไรอยู่เนี่ย คิดกรุ๊ป <laughs> ว่ากูวิ่งได้ยังไงล่ะกูวิ่งได้เร็วมากโอ้ยมันมีโอ้ยมันจับพี่มันจับพี่พี่ด่ามันเป็นเด็กมันจับพี่เลย มึงคิดโอ้ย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 โดนด่าโอ้ยมันโดนด่าเด็กแล้วมันร้องไอ้เหี้ย โอ้ยมึงจะจับชายที่วิ่งเร็วได้ขนาดนี้เลยอ่ะกูเป็นแบลเลียนเลยแล้วกูคือ The Flash โอ้ยกูเกิดในถ้ำแบทแมนเลยไปแล้วครับออกเลยน้องกาฟิล3370เฮ้ย The Flash Hybrid มาพี่มาละพี่มาละ
ได้แล้ว มี skin ด้วยนะ
พี่
ลองดูด้านล่างมีอะไรให้กดมากมายเลย
เฮ้ย
ไอ้กดตัววีเป็นการโดบยาทำให้วิ่งเร็วกว่าเดิม
วิ่งเร็วกว่าเดิม
ใช่แล้ว
อุ้ยอุ้ย first person first person โอ้ยวิ่งกูวิ่งเข้าไปมาอยู่ในบ้านเลยอะ
<laughs>
โอ้ยไม่ใช่แล้วโอ้ยพี่ต้องนี่เลย Speed Force เลยน้อง อุ้ย Speed Force จริง Extra Speed เฮ้ย โอ้ย โอ้ย849โอ้ยฟิลมุมมองของการเป็น The Flash แม่งคนคลั่งอ่ะ หัวกู
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ทุกที่
เฮ้ยฟิวก็อยู่ทุกที่ เราสามารถวิ่งปีนกำแพงได้ด้วยนะกด spacebar ค้างตรงกำแพง
ฮะ เฮ้ย จริงด้วยเอาละครับผมจะมาฝึกการวิ่งขึ้นนะครับนี่เลย
เอ้ย
เฮ้ยข้ามตึกข้ามตึก
เอ้ย ไม่เห็นพี่เดี๋ยวฟิวบินอยู่
โอ้
โอ้ย
The Flash โอ้ยกดอาค้างวิ่งวิ่งทะลุวิ่งทะลุวิ่งทะลุ
โอ้ยความเร็วกูแตะ900
บาลาฮัมบาลาฮัมโอ้โหย
วิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็ว
โอ้ยเร็วมาก
สุดๆไปเลย
เร็วมากกูวิ่งอ้อมเมืองพี่วิ่งรอบเมืองได้ภายในไม่กี่วิ
อ๋อมัน warp ไปมิตินึงได้นะไอตัว Speed Force นั่นน่ะ
กดยังไงอ่ะเนี่ยเหรอ เฮ้ย โอ้ยกูวิ่งเข้า Speed Force
อ้าว
โอ้พี่อยู่ในมิติเวลา Speed Force The Flash เคยมาที่นี่อ๋อนี่เอาไว้ test ความเร็วปะเนี่ย ใช่เดี๋ยวโอ้ยวิ่งอยู่ใน
โอ้พอพี่มี Speed Force
Speed Force
นี่ถ้าพี่ join group นี่พี่วิ่งเร็วเพิ่มอีก50เลยเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่จะเป็น 1,000 เลย
กูจะวิ่งเร็วไปขนาดนั้นทำไมวะนี่กูเข้าเลยกับโลกเลยน้องวิ่งสู่แรงเกิดแล้วเป็นตัวข้าม
เด็
map ได้ดิฮุบ
ลงไปเลยลงไปเลย
พี่กำลังไปโอ้ย
เซนชายอยู่นั่น
นั่นคือใคร
ลงไปเลย
นั่นคือฟิลเหรอ
ใช่ฟิวหรือเปล่าฟิวไม่เห็นใครเลยตอนนี้
ไป
ไป
กับฟิล
วิ่งเลยวิ่งอีก
โอ้ยโอ้ย พี่มี1,200
ใช่ฟิวก็วิ่ง1,200เหมือนกัน
และนี่คือวันที่ฉันจะต้องเอาจริงสินะ เดี๋ยวเราออกไปช่วยคนแล้วสินะไป รอก่อนนะมาท่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ map สนุกๆในวันนี้นะครับใครชอบใครถูกใจอยากให้มีแบบนี้อีกหรือว่าอยากให้เล่น map อะไรนะครับผมส่งชื่อ map ไว้ข้างล่างนี้นะครับพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยเดี๋ยวผมจะไปหาเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากขอบคุณน้องฟิลมากเลยครับฟิลอยู่ไหนวะเนี่ยกูอยู่ไหนก่อน
เอาฟิววิ่งอยู่รอบเมืองเลย
พี่กำลังวิ่งกลับไปฟิล โอ้ยฟิลพูดจุ๊มมัวเลย
จูมอ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ต้ม ต้มต้มต้ม
พี่เหมือนว่าพี่จะเห็นฟิลแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่นี่ใช่ฟิลหรือเปล่า
มันจะใช่นะ
โอ้ยฟิลมีสีแดงขึ้นด้วยอ่ะ
ใช่ฟิววิ่งใน1,000เลย
ฟิลไปจอยคุ้มมา
ใช่แล้ว วิ่งเร็วสุดๆไปเลย
โอ้ ย
อ้าวฟิวตาย
นายมีเหนื่อยเกินด้วย
โอ้ยวิ่งจนขาแตกอ่ะ